สำหรับคลิปนี้เรามาพูดคุยกันเนาะว่าวิธีการแก้ไขวิบากกรรมของคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ย ทำอะไรบ้างนะทำอย่างไรบ้างนะครับนะตามตำราโบราณเขาบอกอย่างนี้ว่าคุณควรใช้ชีวิตเนี่ยนะครับด้วยหลักพรหมวิหาร4นะครับนะก็คือมีเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขานะครับสิ่งเหล่านี้จะช่วยทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยราบรื่นและเสริมความเมตตาให้กับตัวคุณเองได้โอ้โหจัดได้ว่าดีมากอ้าวเรามาดูกันว่าทำไมนะที่เราต้องมาเจอวิบากกรรมกันในชาตินี้นะครับเขาบอกว่าวิบากกรรมของคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนะเคยทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเสียใจนะครับในอดีตชาตินะก็เลยส่งผลให้ชาตินี้มักจะพบเจอแต่การจากลาและการสูญเสียซะเป็นส่วนใหญ่นะครับบางทีก็ขาดคนที่อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับหรือว่า ไม่ค่อยได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่สักเท่าไหร่นะครับมันก็เลยส่งผลนะให้ตัวคุณเองเนี่ยนะเป็นคนที่คิดมากแล้วก็มักจะมีความวิตกกังวลในเรื่องต่างๆนะครับยังไงก็ลองนำวิธีการแก้ไขวิบากเนี่ยนะ ไปลองปรับใช้ดูนะครับก็ยึดหลักพรหมวิหารสี่ก็มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะครับก็ทำให้ชีวิตของคุณราบรื่นแล้วก็มีเมตตาให้กับตัวคุณเองนะครับยังไงก็ขอบคุณคนที่เกิดวันเสาร์มากนะครับที่แวะเวียนมาฟังคลิปนี้นะครับ ขอให้โชคดีแล้วก็ขอให้ร่ำรวยนะครับสมดังปรารถนาทุกประการนะครับ